สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ซึ้งใจภรรยาไม่เคยทิ้ง เปิดชีวิตล่าสุดเมฆ วินัย ไกรบุตร หนักแค่ไหนภรรยาไม่เคยทิ้ง เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่แฟนๆนั้นส่งกำลังใจให้รัวๆครับสำหรับนักแสดงชื่อดังอย่างเมฆ วินัย ไกรบุตร ที่ตอนนี้ไม่สบายเป็นโรคตุ่มน้ำพอง จนต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลติดต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งอาการของเมฆในตอนนี้นั้น เกิดตุ่มน้ำพองรอบที่ห้าติดเชื้อนอนไม่หลับ เพราะมีอาการคัน แต่ก็ยังยืนยันว่าจะสู้สุดใจ แม้ว่าจะเคยออกปากไล่ภรรยาให้ออกไปจากชีวิตไม่รู้กี่ครั้ง เพราะความรักและไม่ต้องการให้ภรรยานั้นต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับตนในสภาพนี้ แต่ภรรยาของเขานั้นก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งอดีตพระเอกดังไปไหน และต้องยกให้เป็นคู่ทุกข์คู่ยากสุดน่ารักสำหรับเอ๋ อรชัญญาภรรยาของเมฆ วินัย ไกรบุตร ที่ถึงแม้ว่าสามีนั้นจะเจอมรสุมชีวิตไม่สบายจนหายหน้าหายตาไปจากวงการโดยที่งานนั้นไม่เหลือเลยสักชิ้นจากตุ่มน้ำพอง และร่างกายนั้นก็ไม่เหมือนเดิมทำงานไม่ได้เหมือนเดิม แต่ก็คอย support กันเสมอไม่เคยทอดทิ้ง ซึ่งล่าสุดนั้นเมฆได้มีการโพสต์ซึ้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงภรรยา ไปไหนไปกัน มีกันสองคนตายาย จะบวมจะเน่า เธอก็ไม่เคยห่างเรา อดทนจนถึงที่สุด ขอแค่อยู่ใกล้ๆกันตลอดไป รักเธอเสมอ โดยมีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก และยังคอยให้กำลังใจกันมาเสมอ กับคุณวินัย ไกรบุตร ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงมาก ที่ต่อมานั้นก็เริ่มดีขึ้น แต่จากนั้นไม่นานก็กลับมาเป็นอีก และล่าสุดนั้นได้ออกมาเผยว่าดีขึ้น โดยระบุผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ตุ่มใหม่เริ่มไม่ขึ้น อีกทั้งยังได้ออกมาประกาศเพื่อกลับมารักษาตัวที่บ้านที่จังหวัดกระบี่ กลับมาคราวนี้จะได้ช่วยถางหญ้าเก็บขยะและทำความสะอาดข้างถนนในหมู่บ้าน เขาลูกนก อ่าวลึก จังหวัดกระบี่ กิจกรรมวันสำคัญ ชาวบ้านช่วยกันอย่างดี เป็นภาพที่น่ารักของคนในชุมชน และดีใจมากขอบคุณผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องทุกคน คนกระบี่จะไม่ทิ้งกัน สบายๆ เราเด็กเลี้ยงควายไถนามาก่อน ฮ่าฮ่า เป็นกำลังใจให้กับคุณวินัย ไกรบุตรด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพของพี่ดีขึ้นในเร็ววันนี้ แต่สิ่งที่คุณวินัย ไกรบุตรได้พบเจอในตอนนี้มีเพียงหนึ่งในสี่แสนคนเท่านั้น ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเมฆด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ